ว่า
หงเสนคุกฝุ่น
หงเสนคลุกฝุ่นครับ
หงเสนคุกฝุ่น
บอกเลยว่า
บุ๊กชื่อเรื่องว่าอะไรก่อน
โอ้หงเสนคลุกฝุ่นครับ
อะไรนะเอาใหม่ขออีกรอบ
หงเสนคลุกฝุ่นครับ
อ่า
Lover and Gangster
โอเค ถือว่าทำได้ดีครับ
อ่ะเริ่มจากอ่ะฝั่ง
ครับ
ดึงอะไรของเรา
เล่นเป็นหงเสนนั่นเองนะครับผมในเรื่องเป็นนักเลงจากหัวหน้าแก๊งฝั่งธนครับ
เหรอ ครับ
อ่ะพี่บุ๊กเล่นเป็น
ผมเป็นยงครับ เป็นหัวหน้าแก๊งฝั่งกรุงเทพครับ
น้อง
อ๋อ
เออ
น้องอะไรอ่ะ
เป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว
น้องอีก
ก็น้องไงก็ฝั่งกรุงเทพกับฝั่งนนท์ไง
แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่ปะ
ครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งครับผมชื่อเสงครับนะครับ
ถาม พี่เกรซดีกว่าครับ
ครับผมเป็นใครสักคนครับชื่อโซ่ครับ
ครับ อ่
เออ
เอ้ยเฮ้ยเขาตอบดี
า เป็นคุณเป็นลูกน้องแก๊งผมคุณเป็นลูกน้องแก๊งผม
ก็ได้ครับ
ได้ครับได้
เป็นลูกน้องก็ได้ครับ
เรื่องนี้มันยังไงถ้าฟังชื่อเรื่องมันต้องมีการต่อยกันมีการบู๊กันเหรอ
มีทุกอย่างครับเรื่องนี้มีแต่คนอยากเล่นมากแต่ว่าพวกเราได้เล่น
เลย แกได้ถามคนอื่นเขาหรือยัง
ทำไมก็ถึงอยากเล่นเพราะอะไร
มันมีแต่อะไรที่แบบเด็กผู้ชายอยากเล่น
ใช้กำลังอย่างนี้เหรอ
อ่า
ใช้กำลังใช้กำลัง แต่คือพวกเราเนี่ยจริงๆไม่ไหวแล้วนะ อะไรหายาก ดันเป็นเรานะ
ไม่แต่เราฟิตแล้วไง
โอ้
อ่ะเราบอกคนที่เขาไม่ได้เล่นว่ายังไง อยากบอกอะไรคนที่เขาไม่ได้เล่น
อะไรฮะ
ขิงเขาว่าไงเออขิงเขาว่าไง
เสียใจด้วยนะหนูบทนักเรียนเนี่ยหลุดจากพวกพี่มานานแล้วลูก
เออ
แล้วพี่ได้ย้อนวัยกลับไปในเรื่องต้องใส่ชุดนักเรียนขาสั้นได้ไหม
โอ้โหเด็กโข่งเลยครับเนี่ย
อ่ะแต่ละคน character เป็นยังไงบ้างความยากของมัน
อ่ะฟอสก่อน
ครับผม เป็น feel แบบของผมจะเป็นพูดน้อย
อือหือ
ต่อยหนักแล้วก็มีเหตุผล อย่างตัวพี่เกสนี่ก็จะเป็นแบบบ้า
อืม
ใจร้อน แค้นแค้นแค้น
ครับ
ไม่มีค้าขาแล้ว
ไม่มีค้าขาแล้วครับมีแต่แบบมี
ว้าวว้าว
ควักวักมีแต่ว้าออกไปครับ
ช้างกูอยู่ไหนอย่างนี้
ไม่ใช่อาจจะคนละเรื่องเออคนละเรื่องเราเออเราไปได้เหมือนกันนะ <laughs> เออเรื่องนี้ผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับบทเรื่องอื่นจะเป็นแบบ นุ่มอบอุ่นค้าขาใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบหนุ่มแบบ
หนูคะหนูขา
นักเลงใช่ครับเป็นนักเลงที่แบบ
สงสารพี่เกดอ่ะ
<laughs> กูช็อตเลยตอนเนี้ย
แต่สนุกอ่ะ อยู่กองพี่เกดคือตัวโดน
อ๋อเหรอ
<laughs> อ่าโหตัวโดนใช่
ปกติแล้วถ้ากองอื่นบุ๊กจะเป็นตัวโดนแต่กองนี้พี่เกรซเป็นตัวโดน
อ่ะ อ๋อมีหน้าบุ๊กดูเข้มดูแบบฮึกเหิมตลอด
มันปักธงแล้วมันปักธงแล้วค่ะ
เดี๋ยวบุ๊กหาพี่เตมาเป็นพรรคพวก
อ๋อ
ใช่พี่เกรซตัวโดน
ครับไอ้เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะครับ
หมายถึงว่าเราต้องบอกว่าต้องแบบใช้กำลังนู่นนี่นั่น
อ่าเป็นใช้กำลังเป็นคนแบบมุทะลุใจร้อนครับแล้วก็จะมีตัวนี้เข้ามาคุณโซ่เข้ามาที่จะคอยแบบคอยเบรก
มุทะลุใจร้อน
คอยเบรกอารมณ์เขา
ครับ
เขาชอบแบบว่าทำอะไรไม่คิดเราก็จะแบบเป็นคนคิดมากกว่าทำแล้วคอยแบบเบรกเขาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อือหือ
ไปเบรกคาลมเลยเจอคาลมไปต่อด้วยกันเลย
อ๋
อืม
อืม
อ
พูดอะไรวะ
<laughs> ผมเพิ่งเคยสัมภาษณ์กับคุณครั้งแรกอ่ะคุณแม่งได้วะ
คารมไปต่อ
เออ
เป็นอ่ะแล้วบุ๊กอะเล่นเป็น
ครับบุ๊กไปเล่นเป็นยงครับผม
character เรา
ครับ
ก็พี่ตาเมื่อกี้บุ๊ก
อ๋อ
หมายถึงบุ๊ก character บุ๊กลูก
อ๋อคา เอ้ย character บุ๊กก็เป็น feel แบบว่าไปใช้สมองเหมือนกันครับก็คือจะเป็น feel เป็นนักเลงที่เก่งนะ
นี่ใช้แล้วนะ
พี่เกสหมายความว่ายังไง
โฟร์ไม่ support คู่เลย
อ่า
เมื่อกี้ใช้สมองแล้วฟอนได้ไง
เฮ้ยทำหน้าไงเนี่ย
เออ
เอา character
เออ
อะไรไหมเขาแล้วเขาพอเราได้ cast แล้วเขาไงเขาทำได้มาใช้สมองไปถึงในเรื่อง
ไม่คือตัวผมอาจจะเป็นเหมือนนักเลงคือเก่งนะหมายถึงเราจับมีดผาอะไรเป็นหมดปืนเป็นหมดแต่ว่า
เก่งเลย
อือหือ
เราอ่ะจะไม่ใช้เพราะเรารู้สึกว่าความสงบสุขมันดีกว่า
อืม อ๋
เราก็จะคอยเบรกเบรกเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเบรกเบรกฝั่งนู้นด้วยเพราะว่าเขาเป็นพี่ชายเรา
อ อ๋อฮะ ครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
อืม
ใช่เขาจะตีกัน
ครับ
ใช่
เก่ง
ถูกไหม
ดี
ใช่ใช่
ดีนะสคริปต์อยู่ข้างล่าง
รู้สึกไงว่าที่การรวมตัวกันสี่คนมัน
ครับ
ดูเป็นปรากฏการณ์เพราะแต่ละคนก็คือ
ตอนนี้ไม่รู้จะสงสารใครก่อนนะสี่คนอ่ะ
ครับ
ครับ
คิด
ทำไมอ่ะ
ว่าสี่คนนี้ใครน่าสงสาร
สงสารตัวเอง
สงสัยกันเหรอ
สงสาร สงสารสงสารกูค่ะ
อ๋อ
มึงแกล้งกูทั้งวันเลยค่ะไปถ่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่เกต
ผมไม่ได้นั่งพักเลย
พี่เกตเป็นไงบ้าง
ไอ้เนี่ยคือเขาจะแยกกองสองกองใช่ไหมแต่พอมันว่างปุ๊บมันมากวนผมละมันมาแกล้งผมละ
ก็พี่เกดน่ารักพี่เกดน่ารัก
อืม
แหมเราแกล้งเขาแล้วตบท้ายด้วยนะ
พี่เกตเคยได้ยินเกียรติศัพท์เขามา
ผมไม่ ได้ยินไม่เท่าไหร่แต่โดนเองเนี่ยผมค่อนข้าง หนักเลยล่ะใช่ครับหลังผมเวอะหมดแล้วตอนเนี้ย
ฝังใจเหรอ เออมีอะไรปรึกษาพี่ฟอสไหมว่าเออถ้าจะต้องเจอบุ๊กมันจะต้องยังไงรับมือยังไง
ต้องทำยังไงไหมครับฟอส
ฮะ
รับมือคนนี้
เอาแบบไหนพี่
เอ้
เออ
ยไอ้บ้าเออ
อะไรวะเนี่ย
ครับเอาใบใบ
ไปเป็นไงบ้าง
ใบใบยังอยู่ไหมลูก
เออไปเป็นไงได้เล่นมา
ว่าไปแค่นั่งฟังเขาคุยกันไปก็เพลินแล้วครับ
เออ
เออมีรับน้องไหม
ครับ
อ่ะบุ๊กยังไง
ยัง
ไบร์ทยังนิ่งๆอยู่อะยัง
มีนัดกินข้าว
เดี๋ยว
ไม่ค่อย
มีนัดกินข้าว
นัดกินข้าวกันครับ
นั่งกินข้าว
กันอยู่ ไป feel แบบละลายพฤติกรรม
อ่ะ ทำไมเราไม่รู้จักรับน้องอะ
ฮะไบร์ทยังนิ่งๆเรายังกลัวอยู่เดี๋ยวรอละละลาย
ตอน
เดี๋ยวรอสนิทก่อนเดี๋ยวรอสนิทก่อน
ไอซ์ เออใช่
ไอ้ต้องสนิทเลยเดี๋ยวกล้าเล่น
ทำไมอะทำไมถึงกลัวเขาอะ
ไม่ตอนถ่ายไปหลับครับ
เขา
เพราะพอพักกองไปก็หลับ
เออคือ
เขาก็เลยเราบุ๊กก็เลยไปแกล้งพี่เกรซแทน
มันหลับตลอดเลย
ใช่
คือผมว่ามันไปไม่ถึงไบค์ครับเพราะว่าบางทีผมมานั่งอยู่ข้างไบค์แล้วพอไบค์อยู่ข้างๆอ่ะมันยังไม่ทันเล่นไปถึงไบค์มันเล่นผมจนสนุกแล้วมันพอใจแล้วมันก็เดินไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเป็นตัวโดนแล้วก็ตัวขวางไว้ด้วยพอดี
ใช่
อ่าใช
คือไบร์ทเนี่ยรุ่นเดียวกับบุ๊กนะครับแต่ว่าเขาหน้าเคารพ
่
ใช่
อ่ะแล้วพี่เกดอะ
เอ้า แล้วกูแก่กับมึง
อ๋อพี่เกตนะ
ไม่ในเรื่องถามบึนบูแค่ไหนมันจะต้องเตะต่อยแค่ไหน
มีหมดเลยครับมีสนับมีมีดมีปืนมีบุหรี่ มีรถถังมีเครื่องบิน
เว้ย
รถถังยังอันนี้ยังอันนี้ยัง
เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
อะไรเยอะเกิน
เออ
ปฏิวัติไงยุคปฏิวัติ
อ่
อ๋อ
อ๋อ
า
จริงเหรอตอนถ่ายมีจริงเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
เออ
พูดไปก่อน
ยัง
อ่า ไม่แล้วมันต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนอย่างฟอสออกกำลังกายเขาจะได้แล้วคนอื่นต้องยังไงพี่เกณฑ์ออกกำลังกาย ไบค์ก็ออกมันต้องยังไง
skill ผมว่าน่าจะเป็น skill action
ครับ
เฉียดเฉียดนะพี่ เอาจริงนะ
เออ
อะไรอย่างงี้ โดนจริงยาวเลยนะ พักกองยาวนะ
<laughs>
อ๋อมันมีดไงมีดมันแทงไง
เออ เออใช่ใช่ใช่
ถ้าจริงปุ๊บแล้วไปเลยนะ
นี่มันแข็งนี่มันแข็งค่ะใช่
เอออ่ะแล้วของพี่บุ๊กต้องไปเพิ่มตรงไหนไหมนอกจาก
น่าจะ action แหละครับใช่เดี๋ยวเขาน่าจะมีส่งเวิร์กช็อปเลยแต่ว่าเอาจริงๆตัวละครบุ๊กไม่ค่อย action เท่าไหร่ ใช่
มันต้องทำหน้าให้เป็นนักเลงยังไงบ้างหมายถึงต้องทำหน้าแบบ
เนี่ยหาอยู่เหมือนกันคือเขาบอกว่าต้องเป็นนักเรียนนักเลงกวนๆอะไรเงี้ยเราก็
อืม
คิดออกแค่แบบ
อ่ะแล้วลองทำดิลองทำดิลองทำดิ
แบลเชีย แบลเชีย
ไม่ได้หรอ
กลัวกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ขอไปคิดก่อนเดี๋ยวขอไปคิดก่อน
ความเป็นนักเลงของเธออยู่ตรงไหน
เออ อ่ะพี่เกสอนพี่บุ๊กดิน้องบุ๊กสอนน้องบุ๊กความเป็นนักเลง
อ่า ความเป็นนักเลงกวน
ก่อนไปเล่นเป็นคนดีก่อนนะลูก
โอ้โห
ไม่หมายถึงในเรื่องผมเป็นพี่ไงผมเป็นพี่ผมต้องสอนน้อง
อ๋อ อ๋อ อ่า
ว่าต้องเป็นคนดีนะจะอยู่แก๊งไหนอ่ะต้องดูแลเขาให้ดีเออกับ
อ่า ได้ครับพี่ได้พี่ชายก็ก่อนจะส่องน้องก็ทำตัวให้ดีก่อนนะครับ ตอนแรก
<laughs> ขอโทษครับ
ดูฟอสสบายในเรื่องนี้ไม่ต้องมาแบบว่า
ครับ
ต่อปากต่อคำ
ทุกเรื่องเป็นตัวดู
อ่า
ผมเป็นตัวดูทุกเรื่องเลย
เอออ่ะแล้วของ
ครับผม
พี่ไบร์ทกับพี่เกสอะมันต้องบูแค่ไหน
ผมว่าบูค่อนข้างเยอะครับเพราะว่านอกจากจะเข้ากับฟอร์แล้วมันต้องมีเข้ากับน้องม่อนด้วยนะครับ
ใช่
อืม
ที่จะตีรันฟันแทงกันไม่ใช่แค่มีดอย่างเดียว ไม้ด้วย
หมัด
ไม้
ปืนด้วย
มีคมแฝกด้วย
ใช่ใช่เตะต่อยอะไรเยอะแยะมากมายที่โคแบกมีจริง
ใช่ จริง
มีไอ้นี่ด้วยไอ้ของเส้าหลิงอะที่เป็นเหมือนไม้ที่มัน
อ๋อ
อ๋อมีเป็นโซ่ด้วย
มีโซ่อะ
พี่ฟอรู้ว่าพี่เขากระซิบว่าอะไรเมื่อกี้ว่าพี่ฟอเชื่อได้ไหม
อ๋อ
ตอนนี้ความน่าเชื่อถือของเธอ
ฟอส
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้มีจริงครับ
อันนี้จริงอันนี้มีจริงอันนี้ฟอสเชื่อได้จริงเพราะว่าทั้งวันถ่ายผมไม่รู้ว่าบทฟอสจำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่บอสฟอสพูดทั้งวันคือเรื่องนี้แม่งมันว่ะพี่แม่งมันว่ะมัน
จริงจริง
ผมชอบผมโคตรชอบเรื่องนี้เลยว่ะ
มันเอาทั้งหมดมาลงในเรื่องนี้เหรอ
มันพูดทั้งวันเลยจนผมไม่รู้แล้วว่าแบบอันนี้แล้วบทฟอสมีไหมนะบทพูดอยู่คำเดียวเลย
ว่ามันเรื่องนี้มันแน่ๆครับมันครับเรื่องนี้มัน
ครับ
เอาละของไบร์ทดัดใจยังไงบ้าง
ครับผม
แต่ตอนเนี้ย
ไว้กำลังซึมซับพฤติกรรมอยู่ครับแล้วก็
อ๋อ
กำลังแบบว่าเรียน
โอ้แอบน่ากลัวนะ
ครับ
รู้เรียนรู้แต่จริงๆในเรื่องไปคิดว่าทุกคนน่าจะต้องไปเรียนเรื่องพวกคิวมาเพราะว่าทุกคนก็แบบจะ
เรียนรู้
คิว
เต็มใส่เต็มมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ฟอสบอกไปถ้าเกิดพลาดมามันก็น่าจะต้องพักกองทุกคนก็เลยน่าจะต้อง เพราะทุกคนใส่เต็มจริงๆไม่ใช่แค่เราสี่คนแบบตัวอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ต้อง
ครับ ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่มีวันปิดกล้อง
ไปเรียน
ปิดกล้อง
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
โอ้นี่พี่แช่งกันมากันเนี่ย
อย่าพูด
ไม่ก็เห็นพูดมาเหมือนให้เตรียมไว้อะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เฮ้ยบุ๊กถอนตัวทันไหมครับ
ไม่เพราะทุกคนใส่เต็มไงทุกคนใส่เต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่า
เมกะโปรเจกต์เขาบอกมาแล้วว่าเรื่องนี้
เออ
จัดเต็ม เพราะส่วนใหญ่ซีรีส์
ค่ารักษา
GMMTV จะแบบ
เต็มวงเงินประกันเต็มวงเงิน
อย่ามันเป็นลางไม่ดีพี่เกส
คิดว่าค่ารักษา คิดว่าค่ารักษาจะหมดไปกับใคร
นะ
ไม่หมด
พี่เกสก่อนเลยเพราะบุ๊กเล่นจริงแล้วโดนจริง บางทีโมโห
ความในใจแล้วความในใจแล้ว
โบ๊ะอุ้ยพี่เกสขอโทษครับ
แต่เขาเป็นพี่เราแต่เขาเป็นพี่เรานะ
แต่ว่าเลือดอาบเลย
กูพี่มึง มึงน้องกูใจเย็นหน่อย
พี่น้องตีกัน
ครับ
เออไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ
เพราะว่าพี่แบบว่าห้ามไม่ให้รักกับผู้ชายอีกแก๊ง
อ่า
นี่เขาแบบหนีตามผู้ชาย
เราหลงคารม
อ๋อเหรอ
หลงคารมผู้ชายครับ
อยู่กับพี่ก็อย่างเงี้ยแหละน้อง
เออ
ดูพี่ฟอร์ดอิน character เลย
อินมาก
เขาชอบ ชอบมาก
ฟอสอินมากจะงอยผมนี่ต้องแหลมเปียบอย่างนี้ ไม่ได้เลย
เหมือนคุณทีว่าบิด
จับทั้งวัน
สนุกเรื่องนี้สนุกสนุก
ครับ
นี่คือละครบู๊จริงๆเนาะ action จริงเนาะ
action ครับ action
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยเนาะทั้งหมด
ใช่ถึงจะดูติดเล่นแต่จริงๆแล้วมัน action จริงๆครับ
เอาเหรอนึกว่า
ใช่
comedy
เออเนี่ยตลอดมาคือแบบ
ถ้าเชื่อฟอสก็อาจจะเป็น comedy แต่ว่าไปดู trailer ได้ครับมัน action จริง
มันมากมีมัดมีดแทงกันด้วยนะ
นี่ก็เกี่ยวกับอาวุธตลอด
มันชอบจริงผมบอกแล้วมันชอบมาก
บ้าพลังอะ
สุดท้ายแล้วไปก็มาใหม่เป็นน้องใหม่ เราทั้งสามคนมาก่อนเราอยากจะมีแนะนำอะไรหรือว่าให้ไบร์ทเลือกไปในทิศทางไหน
ครับผม
แต่ละรุ่นพี่ เพราะว่าสามคนคือคนละ
อ่า
character
รับ
ใช่
อ่า
ออนครับ
อ่ะเริ่มจากใครก่อน
พี่ฟอสถ้าจะนำรับน้องว่าเอออยาก เอาใครเป็นตัวอย่างใน
ในกองนี้
หรือในGMMTV ก็ได้
ตัวอย่าง
นะ สุภาษิตว่าไงวะ
<laughs> ไปทางสุภาษิตแล้ว
เข้าเมืองตาหลิวหรือเปล่า
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
อ่า
เราต้องอยู่ตาตามใครบอกไว้ไป
เด
นะ มึงอยากเป็นตัวโดนหรืออยากเป็นตัวเล่น
เออ
ทำไมตัวโดนยิ้มอ่ะ
บุ๊กเคยเป็นตัวโดนมาก่อนเข้าใจ
ทุกวันนี้ก็
ไม่ใช่แล้วต่อไปนี้จะไม่ใช่อีกต่อไปอ่ะ
เออ
นี่เขาบอกผมเลยนะฟอสกองเนี้ยเล่นพี่ไบร์ทด้วยเอ้ย
เฮ้ย
เล่นพี่เกส
หลุดหลุดหลุด
เอาเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
หลุดหลุด
เฮ้ยนี่ความในใจอะเนี่ยหลุดความในใจอะเนี่ย
อะไรขอในใจวะเนี่ยขอในใจวะเนี่ย
ไม่ผมบอกเล่นพี่เกสเลยเป็นลุมเรื่องนี้ลุม
อ๋อ
ผมบอกลุมด้วยเรื่องนี้ลุม
ไม่เพราะมีมาร์คด้วยมีมาร์คมีพร้อมคิดดูพี่
อ่
เฮ้ย
ม่อนอย่างเงี้ย
า
เอเนจีอย่างเงี้ย
โอ้โห
ทุกตัวแม่งธาตุไฟหมดเลย
ใช่บุ๊กกลัวว่าถ้าบุ๊กจะเป็นตัวโดนบุ๊กจะอยู่ไม่ได้
เออ
บุ๊กก็เลยต้อง
ไอ้มอม
โน้มน้าวคนอื่นก่อน
ไอ้พร้อมไอ้มาร์คไอ้มอนนี่
โอ
อู้
โอ้
้
เรื่องนี้มัน
รวมแต่ละคน
ไอ้มอนนี่อินกว่าผมอีกนะเดินมาแบบ
อ่า
ฟอสโหเรื่องเนี้ย
ไปถอดตัวทันไหมลูกเราไปบอก
ไม่ไบร์ทไม่เท่าไหร่หน้าเกสเนี่ยพูดมาทำไม
ผมเริ่มกังวลแล้วว่าอนาคตในชีวิตกองผมจะเป็นยังไง
แล้วเด็ก
เออ
อ่ะแล้ว
ๆคึกเด็กๆมันคึก
พี่บุ๊กบอกอะไรไปครับ
พี่บุ๊กอยากจะเอออยากให้ใครเป็นไอดอลในค่ายหรือว่าเป็นเดินตามคนไหนยังไง
เออ เดินตามคนไหนใช่ไหมครับเด็ก GMMTV แปลก ทุกคนครับ
อืม
ใช่แค่นั้นเลย ใช่
คือไม่นี่ใครได้
ใช่คือทุกคนต้องแปลกใครที่เข้ามาใหม่ต้องแปลกก่อนเลย เป็นแบบว่าเขาเรียกซึมซับกันไปใช่
อืม
พี่เกส
โอ้ผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากนะครับแต่ว่า ไบร์ทเราก็เติบโตมาแล้วนะ การจะเดินตามใครพี่ว่าไบร์ทเลือกเองได้
เออ
แต่
อย่าเตือนตามพี่
อย่าเดินตามใครอ่ะ ไม่พูด แต่ว่าพี่ว่าน่าจะมีแล้วแหละว่าอย่าเดินตามอันนี้เลยนะมันไม่ได้แบบสักเท่าดีสักเท่าไหร่นะครับเราเลือกเอาเองแล้วกันไบร์ท มัน
ได้เลยครับ
มีให้เห็นอยู่แล้วไบร์ทเลือกดีๆ ได้
โอเค
พี่ไปฝั่งนี้ฝั่งตัว
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมจะไม่เป็นตัวโดนครับ
เห็นปะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
อ่า
พูดละ
เขาบอกเธอค่ะบุ๊กว่าเขาไม่เป็นตัวโดน
บุ๊กก็ไม่เป็นเหมือนกัน ตัวโดน
ต้องมีเรื่องเนี้ย
มีคนรับจบครับ
ปวดหัวมากเลย
โอเค insert
โอเคค่ะขอบคุณ
อ่ะโอเคครับ
ครับ